ดูดวงชาวราศีมีน เทวดามาเตือนถ้ามีเงินขึ้นมาให้เงียบ ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะผมให้เงียบเงียบกับใครเงียบกับศัตรูนั่นแหละนะผมเพราะฉะนั้นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศ นะผม250บาทส่งฟรีครับในเมื่อศัตรูหมู่มารพังพินาศมันก็จะมีมารอยู่ในตัวท่านนะผมมารอยู่ในตัวเนี่ยหมอดูก็จะตกตำแหน่งอะไรเปิดไพ่ดูก็บอกว่าตกตำแหน่งมารอยู่ในตัว มีอะไรบางอย่างกระซิบข้างหูคอยบอกกล่าวเล่าสิหมอซันแนะนำให้ท่านพบพระปางปราบมาร ครับผมพระปางปราบมารให้พบติดตัวไว้นะครับเหรียญเก่านะจ๊ะ250บาทส่งฟรี ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมทักไลน์มา sunny4289 นะครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้ให้ประดิษฐ์ประดอย การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆประดิษฐ์ประดอยถ้าไม่ต้องไปเร่งรีบรีบร้อนปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าในดวงชะตา เพราะนั้นศัตรูหมู่มารมันเยอะในโชคชะตาท่านก็ปิดวาจาให้เงียบจะบอกตัวเองรวยไม่ได้ บางคนไม่เข้าใจบอกยิ่งบอกว่ารวยจะได้ยิ่งรวยไงอาจารย์ จะยิ่งรวยก็ไปอีก ไม่สำหรับดวงชะตามันไม่ใช่อย่างนั้น อันนั้นเป็นเคสฮวงจุ้ยของท่าน เป็นเคสว่าท่านยิ่งพูดยิ่งรวยแต่สำหรับดวงชะตาครับยิ่งเป็นคนไทยด้วยครับผมบอกได้เลยว่าเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์จัดหนักจัดเต็ม เขาเรียกว่าโดนปิดเอาไว้หมดเลยไม่ให้รวยเว้ยเจออย่างนี้ไหมเคยเจอมั่งเอามาคอมเมนต์บอกหมอซันด้วยใครเคยเจอหรือว่าเจออยู่ ปิดไม่ให้รวยเขาเรียกว่าอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันต้องแกล้งจน แกล้งจนมันถึงจะรวยดวงนี้มันแปลก โอ้ยปัญหาต่างๆท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างมันการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาในดวงชะตามีแต่ว่าโดนปิดกั้นเอาไว้ แล้วผมให้ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแล้วผมปัญหาต่างๆที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแล้วจะได้ดี นะผมไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือบุคคลท่านอื่นไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าบ้านค่ารถโอ้ช่วยคนเยอะแยะมากมาย แบกภาระไว้อย่างหน่วงจะยิ่งมีรายได้สูงขึ้นนี่คือดวงของท่าน ครับดวงของคุณแปลกมีอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งเป็น ผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านชั่งน้ำหนักให้ดี นะครับเลือกที่จะให้นิดนึง นะผมใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเข้ามาเหยียบย่ำทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหว ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จดวงชะตานี้จะไล่ลำครับเต้นระบำเพลงกอง ดวงสุขสมหวังดังใจหมายได้ตกตำแหน่งที่ดีตำแหน่งที่ใช่ นะผมถ้าปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าตกตำแหน่งดีนะผมก็ตกตำแหน่งที่ดีก็ดวงชะตาก็เปิด ครับแต่ถ้าตกตำแหน่งไม่ดีเนี่ยแล้วปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ยหมอซันก็จะแนะนำนะผมมันเป็นอยู่ช่วงไหนล่ะ ครับตรงนี้สำคัญมากอยู่ช่วงไหนล่ะครับผมถ้าท่านมาดูดวงหมอซันก็ต้องทำตามแบบแผนของหมอดูอ่ะที่อาจารย์สอนมาอาจารย์ก็บอกให้ทำแบบนี้ ครับทำแบบนี้สอนแบบนี้อาจารย์สอนแบบนี้ บอกเขาแบบนี้หมอซันก็ทำตามครูอาจารย์สอนมาครับผมเจอแบบไหนล่ะคุณเจอแบบไหนล่ะ ครับผมเหมือนทำสมุนไพรให้ ชงสมุนไพรให้กินครับจะเป็นอาจารย์ก็ชงพยันให้กินเอาพยันเอาไปอย่างกินพยันไป เอากินพยันกับอะไรเจะแต่เอาแต่เนี่ยแล้วก็ชงพยันใส่เข้ามาในน้ำชาเอากิน ครับผมนี่คือวิธีแก้ของอาจารย์แต่หมอซันไม่ได้ต่างกันครับผมหมอซันก็บอกว่า คุณตกตำแหน่งแบบไหน ตกตำแหน่งอันตรายอาจารย์ผมเป็นตำรวจเป็นทหารเจอเรื่องราวก็มาจัดหนักจัดเต็มประจำ ใส่พระนิรันตราย พกติดตัวไว้ไปซื้อไปแล้วไปวางบนโต๊ะได้ไหมอาจารย์ มันก็ไม่ได้อะมันต้องพกติดตัว มันต้องพกติดตัวแล้วขอท่านเทวดาเทวดาสถิตอยู่ช่วยเหลือด้วยครับผมเทวดาที่ประจำตำแหน่งพระนิรันตรายครับผมเขามีความสามารถของทางด้านนี้ ครับผมเขาก็จะช่วยทางด้านนี้เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวอันตรายครับผมถ้าท่านเจอเรื่องราวต่างๆครับผมครับศัตรูเยอะหมอท่านก็บอกแล้วไงครับฝ่ายลีพินาศ ครับศัตรูพินาศเนี่ยครับผมเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับผมแล้วมารเยอะอาจารย์ก็นี่ไงปางปราบมาร นะครับผมปางปราบมารแล้วโชคลาภอาจารย์ ก็ต้องระบบเทวดาประจำตำแหน่ง แต่ละที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพระธาตุพนมเทวดาประจำตรงนั้น อยู่ตรงนั้นก็คือตรงนั้น มันจะเปลี่ยนเป็นเทวดาองค์อื่นไม่ได้แต่ละที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละองค์ที่ท่านได้ไปมันก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเทวดาแต่ละองค์เขาสถิตตาม เหรียญต่างๆไม่เหมือนกันแต่ละเทวดาพอเปลี่ยนเหรียญทำไมไม่เหมือนเดิมอาจารย์ มันไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะเทวดาไปแล้วแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน ครับแต่ว่าเขามีบุญกุศลวาสนาที่จะมาสถิตอยู่ในวัตถุมงคลนี้ นะครับที่จะสถิตอยู่ในวัตถุมงคลนี้เขาก็อยู่แล้วก็ช่วยเหลือมันก็ไม่แตกต่างกันเพราะเขามีบุญกุศลวาสนามีความสามารถทางด้านนี้ เพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร มันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปนะครับดวงของท่านหมุนไปเรื่อยๆ ครับผมปีนี้ตกตำแหน่งอะไร คอขาด ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแล้ว ผมตกตำแหน่งคอขาดไม่ใช่ไม่ดีครับผมนะผมมันตกตำแหน่งมันก็ไม่ดีนั่นแหละแต่ว่าครับเราอย่าไปคิดว่ามันไม่ดีนะเราก็อยู่เฉยๆแค่นั้นเราก็ไม่ต้องเร่งรีบร้อนเราก็ทำเหมือนเดิมก็รวยเหมือนเดิมเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นแล้วผมตกตำแหน่งคอขาดเราก็แค่อยู่เฉยๆนะทำเหมือนเดิมทำไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าตกตำแหน่งใจดีหมอซันบอกลุย ธุรกิจการงานการเงินความรักมันจะเข้ามาประเดประดังแต่ว่ามันก็เป็นช่วงฤกษ์งามยามดี ช่วงไหนล่ะมันไม่ได้มาตลอดทุกเวลานอนจะมาตลอดแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวแล้วผมใช้มนต์เสน่ห์ของท่านให้เป็น ดวงชะตาของท่านมีมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมดึงดูดโชคลาภเข้ามานะผมถ้าท่านอยากมีโชคลาภถูกรางวัลใหญ่หมอซันแนะนำเลยง่ายๆ นะผมให้ท่านทำจิตให้นิ่งนิ่งเท่าไหร่ลาภชอบนักแหละ นะผมท่านจะจิตว้าวุ่นวุ่นวายกระวนกระวายกระสับกระส่ายหรือโดนกลั่นแกล้งนะโดนปิดหมด นะผมเพราะฉะนั้นการโดนปิดนี่เป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัวมากท่านก็ต้องอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใครบางคนที่ในลักษณะเขาเรียกว่ากาลากินี นะกาลากินีเป็นยังไงใครอยู่ใกล้นี่ เขาเรียกว่าซวย อยู่ใกล้ก็พังพินาศครับอยู่ใกล้ก็โดนผีมันหักคอ อยู่ใกล้ก็โดนผีมันแกล้งครับกินตับไตไส้พุงอย่างนี้มันอยู่ใกล้ไม่ได้คนแบบนี้ ครับผมมันจะทำให้ชีวิตพังพินาศเพราะว่าเขาไปดึงของเขาเอง ครับผมเขาชอบอะไรเขาชอบทางด้านนี้เองเขาชอบพวก ชอบเรื่องกาเมสุมิชาชอบเรื่องไอ้พวกนี้อยู่แล้วมันก็ต้องมีเอาไว้ครับผมมีเอาไว้มันก็ต้องเจอเรื่องพวกนี้เลยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวอย่าไปข้องเกี่ยวอย่าไปข้องแวะดวงชะตาเปิดรับทรัพย์นะครับแก้วแหวนเงินแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาตกตำแหน่งดวงชะตาของท่านแล้วจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะจ๊ะ sunny4289เราดูดวงโดยรวมแล้ว4นาที400บาทหมอซันส่งคลิปให้นะจ๊ะ นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ